มาเลยครับเด้อตัดทุเรียนครับมื้อนี้ บ่สูงดอกสันนี้ครับผมมื้อนี้ตัดเองกับมือเขาไล่ขึ้นต้นไม้ครับ มือมีดจำเป็นมื้อนี้แล้วก็เป็นมือครับครับ โอ้โหนะมันว่าจักสูงบ่สูง เอออะไร เอาไปแล้วครับลูกแรก โอ้ลูกต่อไปบ่นี่ เออ เขาบ่เห็นต่างๆครับปั๊บจุดเดียวขาดเลยครับมีดเข่าครับถึงนิ้วก็เลือดเงาเลยครับ โยนลงไปจังหวะนี้ ครับ โอ้โหลมลมลมละเอียดแห้งเลยลมเลย เสียว แห้งนักแห้งเบาอยู่ จะสั่นแห้ง กิ่งกิ่งน้อยอยู่วันนี้ ปั๊บไปเลยมาครับดู ตัดไปเรื่อยๆครับ จึ๊บเดียวขาด ชะนีครับชะนีไข่ส่วนบอกเลยสุดยอด หวานมัน เนื้อตำเนื้อไข่ครับโอ้เหลือง เหนียวติดคอครับพอไปกินน้ำตามครับผม <laughs> เหนียวฟวด โอ้ยลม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 หมุนเอียดครับมันเอียดจริงนิดหน่อยนะผมยืนหัว มึงรู้บันไดเงาเงาในทำนี่บันไดก็ได้สูงทำได ดูดูตัวนี้ผมยื้อไปวันนี้